อยากเป็นนักเขียนแล้วก็ทำงานอยู่ที่บ้านสบายๆ เขียนหนังสือออกมาเท่าไหร่ก็ขายดี ครูกิ๊กมีวิธีแล้วก็มีไอเดียให้คุณค่ะ วันนี้ใครก็ตามแต่นะคะที่อยากจะทำงานเป็นนักเขียนแล้วก็ขายงานได้ ขายดีด้วย ครูกิ๊กจะบอกเคล็ดลับให้ค่ะ ว่าคุณต้องเขียนหนังสือประเภทไหน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนเริ่มต้น เพิ่งจะสร้างตัว แล้วอยากลองชิมงานเขียนดู คุณต้องทำหนังสือเกี่ยวกับพวกแบบฝึกค่ะ หนังสือแบบฝึกหัด worksheet หรือว่าพวก flashcard นะคะ ช่วยทำให้เด็กๆ หรือว่าผู้เรียนสามารถที่จะเข้าใจบทเรียนในโรงเรียนได้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองเขาอยากได้ แล้วในตลาดทำแบบฝึกหัดให้เด็กๆ อนุบาลประถมต้นประถมปลาย หรือว่ามัธยม มันเป็นตลาดที่ขายดีมาก แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณอาจจะไม่ชอบออกหน้ากล้องไม่ชอบพูด แต่อยากให้งานเขียนมันขายได้เป็นหลักแสนหลักล้านต่อเดือน มันก็เกิดขึ้นได้ ขอแค่คุณน่ะรู้ระบบ รู้วิธีการทำ ขายเป็นไฟล์ ขายแบบออนไลน์ โดยไม่ต้องลงทุนเลย ลงทุนแค่0 บาท และงานนี้มันต่อยอดออกไปได้ มันจะกลายเป็นทรัพย์สินที่คุณทำแค่ครั้งเดียว แต่คุณจะสร้างรายได้ได้ตลอดไป ถ้าคุณอยากทำแบบนี้ คุณมีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ เคมี ชีวะ คณิตศาสตร์ หรือว่าศิลปะ หรือวิชาอะไรก็ตามแต่ ที่คุณอยากจะทำเป็นสื่อการเรียนให้กับเด็กๆ ยกระดับความรู้ให้เขาเข้าใจบทเรียนมากขึ้น คุณสามารถสมัครเข้ามาในคอร์สของครูกิ๊กได้ เพราะวันนี้ครูกิ๊กเปิดแล้วกับคอร์สสอนสร้างสื่อการเรียนให้ขายดี อย่าลืมนะคะว่าการสร้างสื่อการเรียนเนี่ยมันเป็นงานที่สร้างมูลค่าให้กับตัวคุณเอง สร้างสินทรัพย์ให้กับตนเอง คุณจะกลายเป็นนักเขียนคนหนึ่งแล้วก็ขายงานตัวเองได้อยู่เสมอ สิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณขายได้แล้วก็ขายดีนั่นก็คือคุณต้องรู้หัวใจสำคัญ และต้องมีกระบวนการที่คุณจะขายออกไปได้ แล้วก็ทำรายได้เรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้เทคนิคเหล่านี้ คุณรีบสมัครเข้ามา เพราะว่าตอนนี้ครูกิ๊กรับจำนวนจำกัดครูกิ๊กต้องการที่จะทำให้คุณน่ะสร้างรายได้ในออนไลน์ได้ด้วยความรู้ที่คุณมี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากเริ่มต้นจากงานเขียนสร้างเป็นรายได้ แล้วก็ต่อยอดเป็นอย่างอื่น คุณเริ่มที่คอร์สนี้มาเจอกันในคอร์สค่ะ